ให้แชร์ประสบการณ์การปฏิบัติของเรามาว่าเริ่มต้นปฏิบัติมาไหมเอาแบบเอาแบบย่อความนะ้ไม่แช่เรียงความนะปฏิบัติละหกละเหินมายัางไงโอยามาถึงปัจจุบันนี้เป็นยังไงนะของไนยาวอันนี้ต้องฝึกะระลึกชาติอะ่ะนะเอาอย่างย่อสิอ,อย่างยอ่อย่อไปแต่ละที่ก็ยา,ยาว <c oughs> ทีไมไปหลายอาจารย์ใช่ไหมเป็นร้อยอาจารย์เนี่ย <c oughs> อาจารย์ไม่เยอะครูของนานอะแต่ว่า เดินปิเซหลายทางประสบการณ์มายังไงซัดเซพเนจรมาอย่างไงเก่าจากไหนมาใหม่ที่นี่ไปโลกเหลือเินมาเหมือนกัน,กน,กน,กนค่ครูคะต้องเริ่มตั้งกับเรียนจบใหม่ๆเลยละค่ะครูสมัยก่อนเราก็มุ่งแต่ทางโลกนะครูแล้วก็ความเข้าใจตอนนั้นนะ่ะให้คิดว่าศาสนาพุทธเราก็เป็นพุทธแต่ทะเบียนบ้านอ่าแล้วก็เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วคงจะไปนิพพานไม่ได้แล้วค่ะครคูก็เลย มุ่งทําแต่เรื่องให้ทานนะคะครูสมัยก่อนก็ไปอยู่ในกลุ่มที่เขานับถือพ่อแม่กดอิแล้วเขาก็เน้นว่าต้องไปทาเป็นรบฏที่ศักดิ์ค่ะครูนะแล้วต้องเสียสละอ่าก็เลยมุ่งมั่นไปทางนู้นนะคะครูก็ขึ้นเขาลงด้วยก็เอาของไปแจกเอาของไปแจกทั้งเด็กอยากไปไปในที่กันดานตรงไหนขอมาก็ไปนะคะครูก็ร่วมไปสักคณะเขาอะค่ะครู S <S นี้มันเริ่มมาที่นายแต่ออกมาเพราะว่านายเริ่มรู้สึกว่าเอชีวิตชีวิตของเราสมัยเรียนจบแล้วนะครูมันก็คิดว่ามันมีแค่นี้อ่ะนะฮะตั้งแต่เด็กเกิมมาเกริดมา๊มาบเลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงโตเลี้ยงโตปพ๊่ททางานทํางาน,างงานแต่งงานแต่งงานมีลูกมีลูกแล้วก็กลับไปเลี้ยงเด็กอะไรเงี้ย,ยครูเราก็คิดว่าจะแสวงหาสิ่งที่ดีกว่าแต่เราไม่รู้มันคืออะไราะตอนนั้นนายไม่รู้มันคืออะไรไรู้แต่ว่าเออเราก็ไปทําดีอย่างเงี้ยไปหาสิ่งที่เรา เข้าไปแสวงหาได้ก right? so, so mm ็คือความดีเหล่านี้แล้วต่อไปที่ใดอ่ะนายก็จะเป็นโต้โผในการชักชวนเด็กเขาเล่นเกมบ้างนะคะชักชวนเด็กเขาทํากิจกรรมอะค่ะครูเด็กมันก็ได้เฮฮาสนุกสนานนะคะครูเราทิดเ่เราไปแบ่งปันความสุขให้เขาพอเราแบ่งปันความสุขให้เขาเราก็ตัวเราเองก็มีความสุขด้วยนะฮะเราก็คิดว่าเออสิวันนี้จะดีที่สุดแล้วในชีวิตนะคะครูแต่มันก็ยังไม่ใช่่ะโยนมาวันนึง คณะก็ไปไปเรื aja, I I like then, thought, ่อยไปไปจนถึงเรื่องเกี่ยวกับทรงเจ้าเะไพวกนี้ค่ะครูนะก็เลยรู้สึกเอ้ยมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ก็เลยเริ่มหาทางออกมาค่ะครูพอออกมาดิ่นลนออกมาตอนนั้นก็แล้วจะไปทําทางไหนนะฮะก็นั่งสมาธิก็ไม่ได้ครูนั่งก็หลับอ่าแต่ไปทางนั้นทางนี้ก็เออไม่เคยไม่เคยรู้ก็เลยก็มีไปอันหนึ่งก็เพื่อนเขาก็แนะนําไปก็ไปทาก็ไปเข้าทางท่านอะไรล่ะโนกล้านะฮะครูก็ไปมาครั้งนึ่ง นะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันก็นั่งได้แต่มันทรมานมันโอ้เวทนามันกินกินเยอะอะคับครูแต่มันก็หน็นานิจจังนะตอนนั้นอะนายก็ได้เห็นีนาิจจังนะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันต้องมันมีอะไรที่ที่ทําแล้วมันง่ายว่านี้มหมอย่างเงี้ยคัะครูก็ออกมาแล้วก็มีเพื่อนแนะนําให้ไปทาเจริญสติแบบเคลื่อนไหวไอ้ตรงเนี้ยไม่รู้จักมาก่อน เขาก็เลยแนะนําได้ว่าให้ไปหาครูบาอาจารย์ที่ทเจริตศีลกับเคลื่อนไหวตอน,นนั้นก็เริ่มรู้จักคำนี้ค่ะว่าจริตศีลกับเคลื่อนไหวเป็นยังไงนะเขาเอาหนังสือของหลวงพ่อเทียนให้อ่านเล่นเล็กๆล็กักคร,ครูก็เริ่มจากตรงนี้ยแต่ว่าตอนนั้นอ่านก็ไม่เข้าใจนะแล้วจะไปหาหลวงพ่อเทียนอ่ะหลวงพ่อเทียนก็มรณภาพไปแล้วนะก็ไม่มีให้หาเขาก็แนะนําว่าลูกศิษย์หลวงพ่อเทียนก็มีที่วัดปาสุกโตเอาไปหาหลวงพ่อคำเขียนหลวงพ่อคำเขียนก็ไม่อยู่แล้ว ไม่จะไปหาใครเราไปที่นู่นน่ะตอนนั้นก็ไปที่วัดป่าสุปรตอ่ะก็คนมันเยอะค่ะครูแล้วก็สอนที้เดินสกลมอย่างเดียวแล้วก็ตอนนั้นก็ไม่รู้เรื่องเลยครูเดินหลับตกลานตกคนเลยนะก็ไม่ได้ก็ไม่ได้รับคําแนะนําอะไรที่ที่มากเพราะว่าคนมันเยอะค่ะครูคะ่ะก็กลับบ้านก็ปอแปลก็ไม่รู้ว่ามันจยงคืออะไรทําได้เป็นทําไม่ไมถูกแล้วมันก็หายไปวิ่งไปอีกระยะหนึ่งค่ะครูจนมาเพื่อนเขาบอกอย่าสนใจอยู่ไหมเขาจะสมัครให้ใหม่ โดยไปที่ครุสติตอนนั้นนะคะเป็นเป็นอะไรที่เอออยากอยากไปก็บอกว่าเราเหมือนกับครูบาอาจารย์ที่เรายังไม่รู้จักกับครูเราเพื่อนเขาก็เลยแนะนําให้เขาไปเข้าครุสติก็เลยไปเจอหลวงพ่อพระมาที่เหลงที่นั่นแล้วก็ไปเจอหลวงชูที่นั่นอะแล้วก็เริ่มแต่ว่าตอนนั้นมันไปได้แค่คอร์สสั้นๆใะครูเจ็ดวันใช่ไหมฮะแล้วก็เริ่มต้นอย่งเนี้ยก็นด้เด็กใหม่ด้วยความคำจับของพ่อก็ไม่ค่อยเข้าใจกับครู นะรู้แต่ว่าหลวงพ่อบอกอย่างนี้ก็ทําตามหมดนะทําตามหมดเลยค่ะครูแล้วก็แล้วก็รายงานอารมณ์อะไรก็ก็ยังไม่ค่อยสาใจเท่าไหร่ค่ะครูนะแล้วก็ตามหลวงพ่อไปพร้อมหนึ่งที่ทางส่วนทัานดาวนะะแล้วก็กลับมามาเข้าคุทุศตวครั้งหนึ่งหลวงพ่อก็มรณล้วนะภาพกูเกาหัวแก่ๆก็หาไม่ได้ไม่มีที่อีกแล้วนะครูแล้วมันยังไม่เข้มแข็งอ่ะ นะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเจลสีกับเคลื่อนไหวเนี่ยมันเป็นยังไงขั้นตอนอะไรอย <the plastics mountain. S 2> <the> okay. ่างเนี้ยค่ะครูเพราะว่าตอนนั้นใหม่มากพอครูแล้วก็พอพอมันขาดตอนไปหลวงพ่อไม่อยู่แล้วปุ๊บเนี่ยหายไปเลยค่ะครูก็หายไปเลยแล้วก็ไม่รู้จะทํำยังไงนะฮพอดีน้องที่บวชเนี่ยเขาก็มาแนะนําให้เข้าของพระอาจารย์กษมิอร์เข้าพรรษาคับครูก็ยา่อเรื่องสามเดือนนะคะครูก็เลยได้ไปอยู่กลุ่มนั้นมาแล้วก็เริ่มจะ มีความเข้าใจในเรื่องของเจริญสติแบบเคลื่อนไหวเราเป็นยังไงมาทําไมต้องทําในรูปแบบน,นะคะซึ่งตอนนั้นก็มอนก็สตาร์ทใหม่หมดเลยครับคุณอาตารใหม่หมดเลยแล้วก็เริ่มทําก็เจอิีบวลเจอหลายอย่างครับครูมันก็ยังแก้ไม่เป็นทําไม่ได้นะคะทําไม่ได้ก็อยู่อยู่ตรงนั้นแต่แตมเรียนออนไลน์ทั้งหมดนะคะครูเรียนออนไลน์แล้วก็แล,วกแล้วมีโอกาสได้ถามอาจารย์บ้างไม่ได้ถามพระอาจารย์บ้าง็พราะมย่ค่อยเข้าใจซึ้งเท่าไหร่ นะคะจนอยู่ในกลุ่มนั้นอะ่ะจนน้องในกลุ่มก็ชวนมาเข้ากลุ่มครูเนี่นะคะ่ะก็ถือโอกาสเพราะว่าช่วงนั้นอะ่ะไม่รู้ผู้ติอยู่ไหนหาพู้ติไม่เจออนะะ่ก็เลยได้โอกาสว่าเอ๊ะน้องก็บอก<ๆ>กลับไปหาว่ไปไปอยากเข้าือาเ,ขาเข้าไปเจอพุทธิไหมก็อบอกเอาเลยเขาก็เลยพาเข้ามาครูก็เป็นโอกาสอัน้ที่กกับมาเจอครูแล้วก็ได้เริ่มตั้งต้นทำใหม่นะฮะ เราเริ่มต,ตั้งต้นทนาไมเพราะครูอธิบายอย่างเงี้ยบ่อยๆบ่อยๆนายก็เริ่มเข้าใจอ๋อสิ่งที่หลวงพ่อสอนเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ค่ะครูแล้วก็ชอบสไตล์หลวงพ่อมากตรงที่หลวงพ่อพูดสามารถได้ลึกซึ้งหลวงพ่อสามารถอธิบายปริศนาธรรมได้จังหลาย,าลายๆเรื่องเลยค่ะครูเกือบทุกเรื่องอ่ะแล้วในในใ,ในสิ่งที่เราสงสัยนี่ถ้าหลวงพ่ออยู่นะนายกได้ได้ถามหลวงพ่ออีกหลายเรื่องเลยค่ะครูเพราะปริศนาธรรมไม่ว่าจะเรื่องไสอิ๋วเรื่อง ํำเนิรพระพุทธเจ้าเรื่องอนะไรเี่หลวงพ่อสามารถดูจากที่เขาเล่าเปน็นนิทานแต่มันมีปรมัตดอยู่ในนั้นน่ะครูนะนายก็ชอบเรื่องแบบนี้เพราะเอ๊ะทำไมหลวงพ่อมองมอุมนี้ได้ไงว่าทาไมเรามองไม่เป็นอย่างนี้ค่ะครูซึ่งเราก็อ่อนด้อยจริงนอะเราก็ต้องฟังแต่เพื่อหลวงพ่อแปลออกมาแปลามาว่าอย่างสวรรค์หกชั้นอย่างเงี้ยโอ้โหมาเป็นตาหูจมูกลิ้นหายใจได้ยังไงในกระสุนก็เลยเออเลยชอบที่จะตามฟังหลวงพ่อแล้วก็วิธีปฏิบัติที่หลวงพ่อสอนอะ ดังนั้นคำศัพท์รูปน้ำน้ำรูปพวกนี้ไหนไม่รู้จักมันจะไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อพยายามอธิบายแล้วมันก็มีกลุ่มใหม่กลุ่มเก่านกลจนกระกันเยอะอลค่ะครูพอเริ่มมาพอมาอยู่กับครูนเนี่ยเริ่มจะเข้าใจมาทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนนะครับครูแล้วก็กระท่อนกระแทน,นเองบ้างเพราะตัวเองอ่ะเวลามันมันทํางานด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะฮะแต่ครูก็ให้โอกาสมันตล,ลอดแล้วก็เริ่มจะเข้าใจแล้วตอนนี้พอศึกษาแล้วเราเห็นว่าเราให้เวลาจริงจังกับ กับเรื่องเนี้ยถ้าเราให้เวลาจริงจังจริงอะ่ะมันน่าจะได้ผลใญ่ออที่หลวงพ่อบอกทุกรายถ้าเราโลกทุกคนมันเหมือนกันหมดหลวงพ่อบอกโครงสร้างมันเหมือนกันหมดคุณครูก,ก็พูดเหมือนกันนะแล้วเราดูประสบการณ์จากคุณครูจากคนที่เขาสิงคโปร์ว่าคนี้แล้วครับครูนะแล้วก็พระองค์ใหม่ใหม่ที่ตอนนี้เริ่มเข้ามา,าก็ทุรักทุเลทั้งนั้นนะ่ะเราก็มองตัวเองว่าเอะเราก็ทุรักทุเลเหมือนกันนะ แต่ทำไมท่านไปได้ทำไมคุณครูไปได้ทำไมท่านอะไนถึงทำแล้วมันเห็นอะไรเราก็อยากไปบ้างนะอยากไปเดินทางนี้บ้างอยากเห็นสิ่งที่ท่านเห็นเหมือนกันนะฮะตอนนี้ทีแรกก็มุ่งนิพพานมุ่งอะไรเงี้ยคุณรูตอนนี้ไม่สนใจแล้วจะพ้นทุกอย่างเดียวเนี่ยที่ครูครูคบอกเอาแค่นี้มันไม่ทุกก็พอแล้วพอเจอคํานี้เออไม่ทุกก็พอแล้วอ่ะไม่จะเป็นต้องมานิพพานหรือโสดาบันหรือพระอรหันต์ นะครับครูสมัยก่อนเนี่ยสี่คำเนี่ยมันมาปุ๊บเนี่ยตอนที่พุทธวจนะกำลังโด่งดังอะครูโอ้ไปไปโซดาบันง่ายอย่างนี้เองเหรอไปอ่านหนังสือแล้วมันมันไม่ใช่อ่ะครูมันทาอะไรก็ไม่เห็นจะเป็นโสดาบันได้เลยถือสิลให้เต็มที่ก็ไม่ใช่อะไหนยก็เลยเอ้มันไม่ใช่ละแต่พอมาทางเนี้ยหลวงพ่อบอก่างนี้พระสูฆ์พ่ออธิบายครูอธิบายอ๋อมันเป็นแบบนี้มันไม่จะเป็นต้องโสดาบันหรอกนะทำไปเถอะ เดีย๋ยวมันก็ขอให้มันพ้นทุกข์ก็พอแล้วครับครูนั้นนายถึงบอกครูว่าขอให้ใช้ยึ้จบอะ่ะนะเลยอาลาธนาครูว่ายัางไรต่อนาให้จบขึ้นะพาไปด้วยกันนะคบครูเป็นประการอ,อะไรนี้ครับครูถ้ามันอาลาธนาได้ครูอลาธนาหลวงพ่อไว้แล้วมันเป็นไปตามกฎของอนิจจังทุกครนะั้งอยู่เุณนครูเลยมาอลาธนาหลวงพ่อา้าะผมเห็นเป็นเรื่องธรรมดาครูเลยไม่ได้อราธนา พอเห็นเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาก็เพียนให้ไวก็แล้วกันเพียนให้มันจบเนาะเพียนให้มันทีทีเพียนชอบไงตอนนี้มีทองเพียนมีคำเพียนแล้วเหลือเพียนชอบเพื่อจะเอาไหมเพียนชอบต้อยก็เป็นทองเพียนแล้วหน่อยก็เป็นคำเพียนแล้วเหลือเพียนชอบเพื่อเอาไหม อ <jin x 2> เอาวาเพียนชอบอะเพียนชอบกับชอบเพียนอันไหนดีกว่ากันครับครูเพียนชอบสิชอบเพียนก็เป็นนามเป็นนามโลกอ๋อชอบเพียนเป็นนามโลกเพียนชอบเป็นเป็นนามล้วนๆนะเอาไหมที่จริงอะมาฝึกแบบละเอียดอย่างเงี้ยเช็คเครื่องมือเช็คสติปัฏฐาสี่เช็คสัมปชัญญะสี่ เช็คความเพียรสี่เช็คอธิบาสีเงี้ยมันเห็นการเปลี่ยนแปลงของจิตใจได้เร็วไหมใช่ถ้าถ้าครูไม่บอกตอนนั้นมันทําไม่เป็นนะครูมันมันมันไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วเช็คอะไรอืมเอาความบางทีรู้สึกตัวก็ไม่รู้ว่ามันรู้สึกอะไรใช่ไหมมันรู้สึกอย่างไรทาตอนใหม่ๆอ่ะจะไม่รู้อะครูแล้วเหมือนก็เป็นผู้ใหม่เพิบเนี่ยครูก็จะให้รู้เน้นเรื่องกายไว้ก่อนใช่ไหมคะ พอมันเรื่นเรื่องกายมาพุ๊บตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วครูวอ๋อ,ก,อ,อก,กายมันเป็นแค่ไอ้น,นี่มันเป็นแค่อุปกรณ์อืมตอนนี้พอครูเริ่มให้หนายแบบดูให้ละเอียดเริ่มดูจิตรเริ่มดูอาการของมันในปั๊บอ๋อเข้าใจแล้วก็รูแล้วมันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงบางครั้งทันบ้างไม่ทันบ้างก็ก็ก็ช่างหัวมามันเนี่ยครูบอกถ้าเราไม่ทันก็เริ่มใหม่อ่าไม่ทันก็เราก็เริ่มใหม่ตอนนี้ก็เริ่มใหม่บ่อย อย่างน้อยอาการโมโหอะไรทัไนมันลดลงเนี่นะคะครูมันลดลงจากเดิมอาการโยนหยุยก็ลดน้อยลงเหมือนกับว่ามันทันอารมณ์ได้ไวขึ้นใช่ไหมคอารมณ์หยับยานเนี่ยพอพอไหวแล้วค่ะคูไอ้อตัวเลขแต้มยังเนียนมากยังยังจับเขาไม่อยู่อืมยังจบไม่อยู่แต่ก็เริ่มเข้าใจหลักแล้วเราก็ค่อยๆสังเกตไปเรื่อยๆสังเกตไปเรื่อยๆค่ะครูเดี๋ยวลา ไหนก็เชื่อว่าหนทางเนี้ยคุณครูทํามาแล้วคนอื่นก็ทํามาแล้วแล้วทุกทุกูทุกท่านจะบอกว่ามันทําไปเถอะเดี๋ยวมันก็เจอนะฮะแต่ต้องหันสังเกตนะต้องหันสังเกตแล้วตรงนี้แหละคุณครูทําให้ได้หันมาเป็นคนช่างสังเกตเพิ่มขึ้นกับครูตรงนี้นะครับเมื่อก่อนไม่สนใจเลยติ๊กครครูเนาะก็เพียนไปเนาะประเมินทีทีแต่ก่อนเราอ่ะหนึ่งเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน นิพานสมัยก่อนนิพานเพราะว่านิพานนิพานก็เหมือนกับว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ต้องไปให้ถึงแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ไหมนิพานเป็นไงก็ไม่รู้แต่พอเรามามาศึกษาเป็นระบบระเบียบตั้งแต่เป้าหมายของสติปัฏฐานสูตรใช่ไหมตั้งแต่เป้าหมายมันมาพอพอเรารู้เป้าหมายเรารู้วิธีการเรารู้จากการใช้เครื่องมือเรารู้จากการประเมินผลตัวเองสำรวจตรวจสอบตัวเอง อยู่ตลอดอันนี้หมายความว่าเราก็จะได้ถึงเป้าหมายเพราะฉะนั้นการเรียนสติปัฏฐานสีมันก็ไม่ต่างจากการเรียนวิชาการอะไรข้างนอกไม่ต่างกันเพียงแต่ว่าถ้าเรียนข้างนอกเนี่ยเราเป็นผู้เรียนเราเป็นผู้ทําแบบฝึกหัดเราเป็นผู้ทําข้อสอบถ้าเป็นหลักสูตรเก่านะอ่าแล้วครูเป็นผู้ตรวจใช่ไหมครูเป็นผู้ตรวจใช่ไหมอืม แต่พอตอนหลังนี่พอครูมาสอนนักเรียนนี่นะครูจะให้นักเรียนเป็นผู้ทำครูสอนแล้วนักเรียนเป็นผู้ทำแล้วก็จากที่ทำเยอะๆเรามาส่งทีเดียวกับทำทำทีละข้อเรามาส่งแล้วก็ตรวจทำทีละข้อมาส่งแล้วก็ตรวจนักเรียนก็ไม่หมักหมมครูก็ไม่หมักหมมมันก็จะเห็นผลนักเรียนก็จะรู้ว่าไอ้ตัวเองทําได้หรือไม่ได้ครูก็จะรู้ว่านักเรียนคนนี้ทําได้หรือไม่ได้ใช่ไหม และเวลาประเมินผลปลายปีเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าเด็กคนนี้มันอยู่สติปัญญามันอยู่ระดับไหนอันนี้อันนี้คือข้อดีของการส่งและการตรวจบ่อยนะทุกดีแต่พอครูมามาใช้กับพวกเราครูไปอยู่กับหลวงพ่อหลวงพ่อก็ตรวจครูทียิบเหมือนกันส่วนตัวเลยนะตรวจทียิบเหมือนกันใครคิดว่าอยู่อย,อยู่ใกล้หลวงพ่อไปคนโปรดใครอิชาริษยานี่น่าสงสารมากเลย ใกลอยู่ใกล้หลวงพ่อเนี่ยเห็นทุกขเห็นธรรมเลยจะต้องเอาปัญญามาแก้ปัญหามาให้ได้นะทายังไงจะไม่ให้ติดอารมณ์ต้องตั้งสต,ต,งสติตั้งสติให้มันทียิบเลยอ,ะอ่ะห่างไม่ได้เลยเกิดช่องว่างโดนสอยทุกทีอันนี้ก็ครูก็อาศัยวิธีการของหลวงพ่อแล้วก็เอามาบูรณาการกับที่ครูสอนเด็กก็มาใช้กับพวกเราเพราะฉนั้นพวกเธอนี่เป็นหนูเป็นหนูตะเภานะ ทดลองเป็กลุ่มทดลองแก๋ก็เปลี่ยนไหมพอมาใช้วิธีนี้มมนเห็นอาการของจิตที่มันเปลี่ยนแปลงไปไหมนัชัดเจนเนาะความต่อเนื่องเป็นเรื่องสําคัญนะก็เอาใจมามีสติสัมพัยะสี่อยู่กับกายเสมันก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็เช็คทีทีให้มันอยู่ทีทีเนาะปากอย่าไว้ใจอย่าเร็วมทนธา